ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มา เดี๋ยววันนี้มาดูเจ้าคุณปูคันนี้ครับ จาก สิบล้อมาเป็นแปดล้อ <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่อีกสองล้อให้เป็นสิบล้อครับ วันนี้จะมาปลุกครับ จะมาปลุกเจ้าคุณปู่ครับคันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวไปเลยนะพอดี ญาติจะซื้อนะครับ ขอซื้อไปวิ่งรถเกี่ยวครับ เออเออเออยังนี่ ยังนี่ในป่า
โย่ได้ซื่อ
โยเฮาเหรอ โยบ้านเฮาเหรอ เนี่ย
เขาออกรถเกี่ยวเขา
งาน เป็นเครื่อง หก บี ครับเกียร์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นหกล้อนะครับ
บอกน้ำได้เขาตอบไป
มาดูสิบล้อ ไทยประดิษฐ์ครับ เดี๋ยวจะมาปลุกครับคันนี้ ปลุกถ้าใช้งานได้เขาว่าจะเอาครับ <laughs> นี่ฮะ โอ้ใส่แล้วบอย
ผมทำงานนะครับไม่ใช่คุณทำงาน
นี่ครับเป็นไงครับ ไทยประดิษฐ์ครับโบกี้ของรุ่นไหนไม่รู้เอ้ยไม่ใช่โบกี้ไอเฟืองท้ายนะครับ ไม่เคยเห็นเลยตัวนี้ นี่ฮะ สลักแนบมันสิรุดตีนี่ หกล้อใส่แหนบ สองตับนะฮะไม่มีโบกี้ครับ เนี่ยเฟืองท้ายรุ่นไหนไม่รู้ เนี่ยเป็นหางไฮดรอลิกนะครับเป็นระบบไฟฟ้าครับ ตัวนี้ยกหางด้วยระบบไฟฟ้า ไม่รู้ว่าแกจะเอาไหมเดี๋ยวจะมาปลุกกัน รถพวกนี้มันขับได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นคลัตช์แห้งตรงนี้ นะฮะคลัตช์แห้ง โอ้ฝนตกหนักครับ เนี่ย ขึ้นรถเกี่ยว ใหญ่ ประมาณ แปดเก้าตันครับ จะขึ้นไหวไหม แต่เหล็กเขาก็เสริมมาถี่อยู่นะครับแต่อันนี้เขาแค่ทำเป็น ให้มันเหยียบได้นะครับแต่พื้นเหล็กตัวนี้ ผุมาแล้ว ฮะ เนี่ยเขาเสริมมาก็ พอสมควรครับ เหล็ก แต่มันจะขึ้นได้ไหมนี่ นะครับ จากสิบล้อเอ้ยจากหกล้อมาเป็นแปดล้อนะครับ เดี๋ยวใส่อีกสองล้อครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันจะ ยังไงนะครับมันจะขึ้นได้ไหม รถเกี่ยวใหญ่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมา ปลุกกันครับเดี๋ยวมาเช็คระบบ น้ำมันนะฮะระบบน้ำระบบน้ำมันก่อน เนี่ยภายใน ฝนตกครับช่วงนี้ อะไรธรรมดาครับ แต่หาน้ำมันเบรกมาเติมกันนะ มาต่อแบตเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองมา ใช้ระบบนี้ดู เงียบกิ๊บ ต่อถูกไหมเนี่ย มาต่อแบตเรียบร้อยแล้วครับเอาลอง อ่ะสตาร์ทดูหน่อย โอ้ บาทเดียวติดเลย อ่ะยกห่างด้วยนะ กดห่างขึ้นด้วยมันขึ้นบ่ห่าง โอ้ห่างก็ขึ้นครับ ปิดไฟเลี้ยวนะปิดไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวเติด ฮะ ก็ห่างห่างให้เลี้ยวแหละเปิดปิดไฟเลี้ยวด้วย เออเอายกขึ้นกันนะยกห่างขึ้นอีก โอ้เสียงนิ่มมากเลย แน่ๆยกขึ้นไหม อ่าก็บูมีแห้ง อย่าลงอย่าลง บอกยกขึ้นไหม กินเข่าบ่เนี่ยคือคอยแหละ ยกขึ้นไปยกขึ้นไป น้ำมันไฮดรอลิกสงสัยไม่มีเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มันไฮดรอลิกหมดมั้งนี่ ทำไมมันเบาจังเลย เอา เดี๋ยวเด้อ เก็บฝานอน้ำก่อน โอ้เครื่องดีเลย เนี่ย อ๋อเครื่องดีเลยครับ ไม่มีไอเลย เอาเอาน้ำยางออกเออเอาน้ำเบรกน้ำมันเบรกออก มันจะดึงออกไปได้ไหมเนี่ย เอาทิมลงเลย ปึ้ง ไปถอยไปดิ นอกได้ปะ เอารถออกได้ปะพี่ พอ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  ไม่ขึ้นหรอก จมครับสักขนาดนี้ เดี๋ยวว่ารถไถมาดึงช่วยครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาเอารถไถครับ ดึงออกมาครับ เนี่ยมันจะออกไหม หน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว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  เอา มาได้มาได้มาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงถอยถอยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดึง เอาเอาเอา ฮะ เอียง มาลองใหม่ครับขามันค้ำเมื่อกี้นี้ เอาเอาเอา พอได้หรอกพอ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  ขึ้นล้อดิ เดี๋ยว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  เอาเอาเอา พอพอพอ มาออกมาแล้วบัดนี้
ออกได้บ่
เออออกเลยออกเลย
ไปได้บ่
ได้ได้ได้
โอ้มาเด้อ
เออ มา เดี๋ยวมันจะออกได้ไหมทีนี้ เดี๋ยวโทรมาอีก มา เดี๋ยวไปปลุกไล่ระบบเฮ้ยระบบเบรกครับออกมาแล้วทีนี้ มาครับผมออกมาแล้วมายกหางดูไปนาย เอาลงเอาลงเอาลง เอาลงก่อน โอ้โหเดี๋ยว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  ต้องได้ดึงเอาไหม พอป่ะ ไอ้จีดึงก่อนยกขึ้นไหม
มันสมบูรณ์มีอย่างนี้นะมันไม่ได้ถึง
โอ้ยมันกับใครยังเอา เอาไหน เอาลง เออเดี๋ยวหนักกันวะ โอ้ เอา
ลง
ลง เอากดลงไหม ฮะ กดลงไหม ฮะ ได้สำนี้นะ กดขึ้นก่อนนะ ฮะ หมดนะ
แม่ตัวก็ต้องกดตัว
โอ้นี่นี่มันค่านี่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 
เออมันค่าโซ่แม่
ค่าสลิง
เอ๊ะจะมีการเลย โอ้นี่เห็นตัดจะหนีตัดจะหนี
เออไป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  เอาพอเอามากันนะ เอาไปนี่
เอาลง
เดี๋ยวยกขึ้นไหม โอ้ มันแม่นแนวหมดแล้ว
เอา มันค่าจะลิงโต
เอา เอาลงเลยลงเลยมันแห้งวะปล่อยเลย ดิ แห้งวะ แหม พอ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  พอเนี่ย โอ้ยเอายกขึ้นกันนะ พอเอาขึ้นด้วยป่ะเนี่ย เนี่ย บ่ได้ยินบ่เนี่ยมันมันโกงโกง
ขึ้นกูสิตั้งนี่เบิ่งกันนะ
เอาขึ้นเอาขึ้นยกขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ห่างไหม อ่ะ บอเอาขึ้นสุดเลยพี่ เอาขึ้นสุดเลย เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย น้ำมันเบิดบ่ แห้ง อืม เอ๋อก็ประมาณนี้ครับ ใครหาอยู่ครับ รถขึ้นรถเกี่ยว รถแปดล้อครับมาให้ ดูครับ เนี่ยควันคึบเลย แต่เครื่องดีนะควันมันเยอะ ก็น่าจะปั๊มครับลักษณะนี้ ควัน มันเครื่องไม่รวมแต่ควัน มันออกเยอะน่าจะปั๊มครับปั๊มหัวฉีดประมาณนี้ครับ เครื่องก็พอได้ครับผม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ